เวลาที่มีก้อนเป็นซีสใสๆนะคะ แบบนี้ที่บริเวณเยื่อบุตาเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นโรคนี้ค่ะ Inclusion cyst ก็คือการที่มีซีสบริเวณเยื่อบุตา โดยที่ของเหลวที่มันอยู่ในซีสอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนเมือก ไม่ได้เป็นสารอันตรายที่จะทำให้เป็นมะเร็ง หรือว่าเป็นก้อนที่แบบลุกลามอะไรนะคะ ซึ่งก้อนเนี่ยก็มีลักษณะแตกต่างกันไปค่ะ บางคนเนี่ยก็ก้อนเล็กนิดเดียว แต่บางคนเนี่ยก็ก้อนแบบใหญ่มากค่ะ ทีนี้นะคะอาการเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ขนาดก้อนนะคะ ถ้าเกิดก้อนใหญ่มากอาจจะมีการหนังตาตก หรือว่ามีการระคายเคือง ก้อนเล็กบางคนเนี่ยก็ไม่มีอาการอะไรเลยได้ สมมติว่าเราเนี่ยไม่มีอาการอะไรก็ปล่อยไว้ได้ อยากจะรักษาเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดก็คือตัดก้อนออกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าก้อนใหญ่มากค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยหมอจะใช้วิธีการเจาะออกนะคะ ใต้กล้องตรวจตาของหมอเอง โดยหยอดยาชาแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยเจาะของเหลวออกมา